สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ตอนนี้ช่องของเราก็จะมาทำนายดวงชะตาด้านความรักให้กับชาวราศีมีน ช่วงครึ่งเดือนแรกมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เราเริ่มมาดูกันเลยครับ ครับเราก็เลือกไพ่ครบแล้วตอนนี้เราเริ่มมาดูกันเลย เจ้าชะตาราศีมีนในเวลาเนี้ย ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณตอนนี้น่าจะมีการ เลือกที่จะออกจากปัญหากันนะหากเคยมีสิ่งใดที่น่าจะเป็นปัญหาขัดแย้งความขัดข้องในความสัมพันธ์ของพวกคุณอ่ะตอนนี้คุณน่าจะเลือกเส้นทางที่จะให้ชีวิตของพวกคุณเนี่ยมันเดินหน้าต่อไปให้ได้อ่ะ อืมคุณอยากให้ ความสัมพันธ์ในความรักหรือว่าชีวิตพวกคุณอ่ะมันเดินได้ก้าวต่อไปอ่ะโดยที่เลือกที่จะทิ้งปัญหาเบื้องหลัง ตอนนี้พวกคุณอ่ะได้ น่าจะมีการพูดคุยเปิดอกกันถึงความรู้สึกภายในใจกันน่ะ ความขุ่นข้องหมองใจใดๆปัญหาใดๆที่เคยเก็บกันไว้เนี่ยตอนนี้มันจะได้มีการเปิดเผยแล้วก็ ตกลงพูดคุยหาทางออกกัน เนี่ยครับตอนนี้คุณก็เหมือนกับพยายามทำใจสบายๆแล้วก็ เหมือนกับพูดคุยกันอย่างยิ้มแย้มอ่ะมอง มาเปิดอกพูดคุยกันในบรรยากาศที่ดีๆนะโอเคแหละมันมีปัญหาใดๆอ่ะแต่คุณก็เหมือนกับจะเจอข้อตกลงที่ดีบางอย่างอ่ะแล้วมันน่าจะทำให้พวกคุณเนี่ย มีความสุขกับชีวิตในช่วงนี้เหมือนกันนะคุณน่าจะได้ความปลอดโปร่งโล่งใจโล่งกายสบายอ่ะ คุณมีความปลอดโปร่งมากขึ้นถึงแม้ว่า จะมีปัญหาใดๆเนี่ยก็น่าจะได้ข้อตกลงแล้วก็ฝ่าฟันมันไปได้ เนี่ยครับมันเป็นข้อตกลงทางออกที่พวกคุณรู้สึกว่ามันมีความแฟร์นะอย่างน้อยหากปัญหาใดๆที่เคยมีมานานเนี่ยก็จะได้ตัดสินให้มันเด็ดขาดไปเลยว่า อะไรยังไงก็แก้ไขแล้วก็เดินหน้าต่อไปคุณเลือกที่จะเดินหน้ากันมากกว่าเลือกความสบายใจครับแล้วก็ได้ได้คำตอบทางออกที่รู้สึกว่าโอเค มันแฟร์กับตัวเองจะได้แบบว่า ไม่มีการมา รู้สึกขุ่นข้องหมองใจเก็บไว้ในใจกันอีกต่อไปอ่ะ อืม ตอนเนี้ย มันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้ทางออกที่ดีเสมอไปนะครับบางทีเนี่ยคุณอาจจะต้องรู้สึกว่า พบกับคำตอบที่แย่ๆคุณคงต้องเป็นฝ่ายเสียสละแล้วก็ ยอมล่าถอยมาจากปัญหานั้นๆน่ะคุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่ต้องเลือกที่จะต้องยอมแพ้ก็ถอยออกมานะ อืมแล้วมันน่าจะได้คำตอบที่ดีอ่ะ โดยที่หากพยายามฝืนดึงดันเอาชนะต่อไปเนี่ยในปัญหาเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ปัญหามันคลาคาซังอยู่หากอยากจะจบเนี่ย ทางที่ดีเนี่ยควรจะต้องเราจะต้องเป็นคนล่าถอยออกมาเหมือนกันนะ ยอมแพ้มาก้าวหนึ่งครับ เนี่ยครับอย่างน้อยก็ มองความมั่นคงเป็นหลักครับ ทางอาจจะมองในแง่ฐานะความมั่นคงทางการงานอะเป็นหลักด้วยว่า ให้แก้ปัญหาความรักความสัมพันธ์อย่างไรโดยที่ มันไม่มีความไม่มี การกระทบกับหน้าที่การงานของพวกคุณอะคุณอยากให้ชีวิตเนี่ยมันยังดำเนินไปอย่างมั่นคงปกติ เนี่ยครับตอนนี้มันมีอะไรที่เป็นปัญหาที่เข้ามาทางความรักพวกคุณนะแล้วคุณก็ต้อง ฝ่าฟันมันไปให้ได้อะ อืมเนี่ยใช้ต้องมีความเข้มแข็งในใจมากเลยที่จะจัดการกับปัญหาต่างๆเหล่านั้นนะราวกับว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ ใหญ่หลวงในใจคุณนะบางทีปัญหานั้นมันอาจจะใหญ่มากก็ได้แต่คุณน่าจะ เหมือนกับจิตใจเนี่ยเบาสบายลงโล่งโปร่งมันระดับหนึ่งแล้วอะแล้วก็เลือกที่จะเปิดอกพูดคุยกันอย่างเปิดใจแล้วก็ มีความพร้อมมีความเข้มแข็งในจิตใจที่จะ ลุยมันต่อไม่ว่าคุณจะต้องพบกับ การเสียเปรียบในปัญหาแต่อย่างน้อยมันทำให้ปลดล็อกตัวคุณให้คุณเดินหน้าต่อ เนี่ยครับตอนนี้คุณก็ต้องพยายามอย่างแข็งขันนะคุณก็อาจจะต้อง ลุกมาทำกิจกรรมต่างๆไปสนใจด้านการงานการเงินมากขึ้นหรือเปล่าตอนนี้คุณอาจจะต้องไปมุ่งเน้นกิจกรรมอย่างอย่างอื่นนะเน้นสร้างกำลังใจให้ตัวเองที่จะฟันฝ่ากับปัญหาต่างๆไปได้นะ อืม ตอนนี้ปัญหาต่างๆที่เข้ามาเนี่ยก็เรียกว่ามันเป็นอะไรที่เข้ามาท้าทายให้คุณต้องลุกมาแก้ไขฝ่าฟันนะคุณอาจจะต้องลุกมาปฏิวัติตัวเอง ทำทำอะไรให้ตัวเองมีมุมมองใหม่ๆให้ชีวิตมีประสบการณ์มีความคิดใหม่ๆในด้านความรักอะ แล้วก็มันน่าจะฝ่าฟันปัญหาไปได้นะตอนนี้เหมือนกับคุณจะหยุดอะไรเดิมๆไม่ได้แล้วอะคุณต้องลุกมาท้าทายเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ เนี่ยเพราะว่าตอนนี้คุณคงตระหนักดีถึงปัญหาต่างๆที่มันเคย ลุมล้อมเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะคุณก็รู้ดีว่า มันน่าจะฉุดรั้งตัวคุณมามากพอแล้ว คุณก็เลยเริ่มลุกมาเปลี่ยนแปลงดีกว่าแก้ไขปัญหาซะ ก็ถือว่ามีแนวโน้มที่ดีในการหาทางออกของปัญหานะครับ นี่คือภาพรวมครับ ทีนี้เราจะมาดูให้กับคนมีคนโสดกันบ้างครับ คุณคนโสดเนี่ยมีแนวโน้มว่าน่าจะได้พบเจอกับ ความรักดีๆที่เข้ามาเหมือนกันนะมีแนวโน้มที่จะเจอคนที่ถูกใจเข้ามา หรือหากเป็นคนที่มีการพูดคุยในความสัมพันธ์กันอยู่แล้วอ่ะคุณน่าจะมีการตกลงหาทางออกที่ดีกันได้อ่ะโดยที่ต่างฝ่ายต่างก็เลือกที่จะ ยอมรุ่มอร่วย ยอมแพ้ซึ่งกันและกันไม่มีใครอยากจะเอาชนะกันนะ ก็เพื่อให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเดินหน้าไปได้ดีอ่ะ ดูแล้วมีแนวโน้มที่ดีนะครับ สำหรับคนโสด เนี่ยครับอะไรที่ปัญหาที่เคยแย่ๆมาก่อนเนี่ย มันก็น่าจะมีการพลิกฟื้นนะ ให้ Wheel of Fortune เนี่ย ทุกอย่างเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดเวลา อะไรที่เคยแย่ๆเนี่ยมีแนวโน้มว่าคุณจะ แก้ไขมันไปทางที่ที่ดีได้อะความสัมพันธ์คุณน่าจะเดินหน้าไปอย่าง ราบรื่นดีขึ้น อืมเนี่ยโดยที่คุณเนี่ย เพราะว่าพวกคุณเนี่ย คงจะมีความยึดมั่นในความสัมพันธ์ครั้งนี้อ่ะไม่อยากจะให้มันสูญเสียไปอ่ะหากมีปัญหาอะไรใดๆเนี่ยคุณก็ ตั้งจะตั้งหน้าตั้งตาแข่งขันที่จะแก้ปัญหาในความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณอ่ะ อืม แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันดูเหมือนกับว่า เหมือนกับพวกคุณยังเก็บอะไรไว้ในใจกันอยู่นะ เนี่ยก็ก็ต้องคอยระวังให้ดีครับหากมันมีปัญหาที่ร้ายแรงรุนแรงมากเนี่ยหากคุณแบบว่า เลือกที่จะ ฝังมันไว้โดยที่ยังไม่มีการพูดคุยแก้ไขมันทั้งหมดเนี่ย บางทีมันอาจจะกลายเป็นปัญหาขึ้นใต้น้ำได้ มันอาจจะรบกวนในจิตใจลึกๆของคุณถึงแม้ว่าจะเดินหน้าไปอ่ะก็ขอให้คุณพูดคุยตกลงแก้ไขปัญหากันให้มันชัดเจนนิดนึงนะครับแต่ว่าอย่าให้มันรุนแรงจนทำให้ความสัมพันธ์มันต้อง เสียหายได้ อันนี้แง่มุมหนึ่งครับหรือบางอีกแง่มุมหนึ่งนะบางทีเนี่ยความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยคุณอาจจะพบกับ คนที่ถูกใจอ่ะแต่ว่ามันน่าจะมีภาระที่คุณต้อง ฝ่าฟันมันไปอ่ะคุณต้องพยายามฝ่าฟันไปให้ได้เพราะว่ามันอาจจะมี ปัญหาความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้อย่างเต็มที่อ่ะคงเป็นความรักที่ต้องเก็บไว้ในใจบางส่วนดูนี่ก็อีกแนวโน้มหนึ่งครับของคนโสด ทีนี้เรามาดูให้กับคนมีคู่กันบ้างครับ อืม คือเนี่ยคุณได้ไพ่ Tower อะ อย่างน้อยตอนนี้มันน่าจะมีอะไรเข้ามาให้คุณได้พูดคุยตกลงกันอย่าง อย่างกระทันหันนะเหมือนกับมีอะไรบางอย่างเข้ามาในชีวิตคุณอย่างรวดเร็วกระทันหันช่วงนี้นะ เนี่ยแต่อย่างน้อยมันก็เป็นการเป็นการจุดเริ่มต้นให้คุณเนี่ยได้ พูดคุยตกลงถึงปัญหาทางออกในความรักอะ เนี่ยแล้วก็ต่างฝ่ายต่างก็เหมือนกับ น่าจะเจอทางออกที่จะเดินหน้าไปกันได้นะ โดยที่เลือกที่จะจบปัญหาอย่างสันติอะแล้วก็ไม่ค่อยมีใครอยากจะเอาชนะกันด้วยอะพวกคุณเหมือนกับเป็นผู้แพ้ยอมเสียสละ ให้ตัวเองเนี่ย เป็นฝ่ายเสียเปรียบเพื่อจะให้ความชีวิตมันเดินหน้าต่อไปอะ เนี่ยครับเดทมันก็มาเนี่ยตอนนี้คุณเลือกที่จะจบปัญหาดีกว่าอะไรใดๆที่มันแย่กับความสัมพันธ์พวกคุณมานานเนี่ยคุณก็คงเลือกที่จะ ฆ่ามันทิ้งฝังมันทิ้งแล้วก็ รอสิ่งรอสิ่งดีๆในชีวิตที่จะเริ่มต้นใหม่ อืม เวลาเนี้ยพวกคุณก็คงต้องปรับความรู้สึกในใจให้มัน balance ขึ้นน่ะ คุณต้องพยายามเปลี่ยนแปลงปรับปรุงความรู้สึกตัวเองให้มัน สามารถเดินไปข้างหน้าต่อให้ได้อะโอเคมันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ยแต่คุณก็ เลือกที่จะหาจุดลงตัวแล้วก็จะเดินหน้าไปในชีวิตของคุณมากกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณตอนเนี้ย คุณก็ยังคงมองถึง ความเป็นไปได้ที่จะเดินหน้าต่อไปนะ อันนี้ครับดูแล้ว King of Swords เนี่ย น่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามาในชีวิตพวกคุณนะ อืมเรียกได้ว่าคงมีอะไร รุนแรงที่ต้องพูดคุยอ่ะมันเป็นการตัดสินใจพูดคุยในเรื่องราวบางอย่างที่เป็นปัญหาที่ใหญ่และรุนแรงระดับหนึ่งอ่ะ เนี่ยมันเหมือนกับว่าแต่อย่างน้อยเนี่ย คุณก็น่าจะ เคลียร์ให้จบไปในครั้งนี้เลยเหมือนกับราชาที่เพิ่งจบศึกครั้งนี้มา เนี่ยอะไรรุนแรงในใจเนี่ยก็ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่คุณจะเคลียร์ไปได้แต่คุณก็โอเคครับเปิดใจเปิดอกฝ่าฟันพูดคุยกันให้มัน สิ้นเรื่องสิ้นราวไปซะอย่างน้อยก็ เป็นการปลดแอกตัวเองมาให้ ชีวิตคุณมันสบายใจได้เดินหน้าต่อไปให้ได้ ครับผมก็ขอเอาใจช่วยนะครับสำหรับคนมีคู่ชาวราศีมีน โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ